วันนี้จะมาเปิดบ้าน ไม่ใช่เปิดบ้าน
บ้าน
พามาชมว่า
เปิดร้าน
H&M Home มีอะไรบ้าง ไปกันเลย ผม
ผมวิเศษของอลาดิน
ใช่
อันเนี้ยความจริงอะอลาดินอะใช้ผมนี้
ทำอะไร
ในการเหาะโอ้ยคือตรงเนี้ย
อ๋อ สีนี้เลยเหรอ
ใช่แบบนี้เลยในการ์ตูนอะมันเป็นแบบเรื่องแต่งไงแต่ความจริงอะคือเขาใช้อันนี้เว้ย
จริง
เออ
สวยอยู่นะ
ใช่แล้วอะความจริงอะมันสามารถห่อได้เลยแต่ว่า
แล้ว อีกตัวหนึ่งนี่มันชื่ออะไรนะ
อะไร
ที่เป็นคู่กับอลาดิน
ยักษ์ จินนี่
จินนี่แล้วตัวผู้หญิงล่ะ
ออโรล่า
ไม่มีเหรอ อ๋อ อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่
สรุป ไม่ใช่ออโรราใช่ไหม
ไม่ใช่ออโรล่าคืออินจัสมิน
จัสมินชอบสีอะไร
สีฟ้า
ไหนอันไหนแนะนำหน่อยครับ
อันนี้
อันนี้ได้เหรอ
ใช่
อันนี้เพื่อเราจะแบบเลือกผ้าว่าจะเอาลายไหนมาปักลายไหน
ได้
ที่นี่เขามีบริการรับปักอักษรด้วยนะครับ แบบ ไม่ว่าเราจะเลือกหมอนหรือว่ากระเป๋าเนี่ยเราก็สามารถมาปักได้หมดเลย ที่นี่ก็จะมีสิ่งที่แบบเอาไว้ตกแต่งบ้านหรือว่าตกแต่งห้องนะครับ ให้คุณได้เลือกสรรมากมายเลย ส่วนตัวคิดว่าในร้านเนี่ยมีการตกแต่งดีมากๆเลยครับ ให้ฟีล homey มากเหมือนได้กลับไปอยู่บ้านเลยครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรวมๆภายในร้านนะครับ ก็มันจะมีหลายโซนมากครับ แบบว่า เลือกตามความสนใจของเราได้เลยว่าแบบชอบสิ่งไหน ถัดมาในส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะครับ ก็จะมีพวกของตกแต่งหรือว่าของใช้ภายในห้องครัวมากมายเลย เช่นพวกจาน ที่รองแก้ว ที่รองจาน เราว่าเขาแบบออกแบบ พวกสินค้าได้สวยดีนะครับ เราจะบอกว่าที่นี่มีเทียนหอมให้เลือกหลากหลายกลิ่นเลยครับ น่าสนใจมากเลยนะ ลองไปดมดูกันได้ครับ
นี่คนเราถ้ามีแฟน เราก็มีแปรงฟันอยู่สองอัน
ทำไม แล้วถ้าเราไม่มีแฟนล่ะ
ไม่เชื่อสาธิตการใช้แล้วคือเรามีของแฟนเราอันนึงมีของเราอันนึงใช่ไหม
ไหนดูดิ
ในความเป็นจริงควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริง คือเราไม่มีแฟนไงแต่เราก็สามารถใช้แปรงสองอันได้
ไม่มีแฟนก็วาง โอเค
คือเราก็แปรงแบบนี้เลย
ไปยังไง <laughs>
เราสามารถแปรงทั้งสองอันได้ไม่มีใครว่าตำรวจไม่จับ
เราต้องรักตัวเองใช่ไหม
สามารถทำได้ใช่อันนี้ว้าย
อันนี้แปรงแต่งหน้าเหรอ
นี่ไป
ในการ์ตูนลองสาธิตการแต่งหน้าให้ดูหน่อย
แล้วก็ อันนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ เอาไป
ไว้ปัดแก้มอันเนี้ย
อันเล็กอะนะ
ใช่
เอาเธออร่อยอย่าง
อ่าเข้าด้วย
แล้วเราก็จะแบบ ไฮไลท์ไง
ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา
บ้าน ของเราอ่ะ
<laughs>
ยินดีต้อนรับนะคะอันนี้เราก็จะมาสำรวจ
สมมติว่ามีอะไรบ้าง
ว่ามีอะไรบ้าง คือในตามเป็นจริง
โคตรกว้างเลยเหรอ
คือเราใช้ผ้าขนหนูจำนวนเท่านี้จริงๆเลยค่ะเพราะว่าที่บ้านของเราอ่ะจะมีคนแวะเวียนมาวันละไม่ต่ำกว่า200คน
ผู้ชายเหรอ
ค่ะ <laughs> แล้วก็ต้องสต็อกไว้ค่ะ
<laughs> โอเค
เผื่อเขาอาบนงอาบน้ำ
อ่ะถ่ายรูปรวมกันก่อน
เช็ดหน้า เช็ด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 